ผมยังเชื่อและเข้าใจเช่นนั้นอยู่ครับว่าข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้น เป็นเครื่องมือสำคัญที่พระเยซูได้มอบไว้ให้กับผู้เชื่อทุกคนในการประกาศและ ช่วยคนในโลกนี้ให้ได้รับความรอด ดังนั้นการประกาศข่าวประเสริฐจึงถือว่ามีความสำคัญมากกับชีวิตคริสเตียนครับ เหมือนดังที่พระมหาบัญชาของพระเยซูในมัทธิวบทที่ 28 นะที่บอกว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา นั่นคือคำสั่งที่ให้เรานั้นนำข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปสู่คนทุกคนในโลกนี้นะครับ ที่คริสตจักรความหวังสมุทรปราการนั้นผมจึงพยายามส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกนะทีมงานทุกคนให้เขานั้นได้มีวิถีชีวิตในการประกาศข่าวประเสริฐนะมีการอบรมสร้างเสริมชีวิตเขาในด้านการประกาศข่าวประเสริฐนะฮะให้เขาได้รู้หลักรู้วิธีในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้เขาได้มีโอกาสได้ประกาศเป็นชีวิตของเขานะครับ งาน เจดีนะฮะหรืองานประจำปีของจังหวัดสมุทรปราการนั้น ก็เป็นอะไรที่ผมก็ไม่เคยพลาดทุกปีก็จะจัดเอาทีมออกไปประกาศข่าวประเสริฐเพราะว่าในงานนั้นก็จะมีคนนับเรือนหมื่นเรือนแสนที่มาร่วมในงานในทุกๆในตลอด10กว่าวันนี่นะครับ ดังนั้นผมก็พยายามที่จะให้ทีมงานพี่น้องสมาชิกทุกคนได้มีส่วนร่วมด้วยกันทุกคนก็มีภาระใจสมาชิกผมทีมงานผมเนี่ยนะฮะ เมื่อเขาได้เรียนรู้ได้เข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้ทุกคนก็มีหัวใจเดียวกันก็คืออยากประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปสู่ผู้คนนะครับ มีตั้งแต่เด็กเล็กๆนะฮะ จนถึงวัยรุ่นเยาวชนนะผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนะทุกคนก็จะมีภาระใจร่วมกันในการประกาศข่าวประเสริฐนี่นะฮะ ก็น่าประทับใจมากก็มีน้องๆเด็กๆเยาวชนหลายคนเนี่ยนะที่เราไม่คาดคิดว่าเขาจะ สามารถ ทำสิ่งนี้ได้แต่เขาก็ทำได้ดีมากนะครับนะ อย่างเช่น น้องมานาเนี่ย ซึ่งผมก็ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอของน้องที่ประกาศเนี่ยออกไปสู่โลกโซเชียลเนี่ยนะฮะก็มีคนได้แสดงความชื่นชมและประทับใจในความสามารถของน้องว่าน้องเป็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะแต่ว่าน้องก็มีความกล้าหาญในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านะแล้วก็ประกาศ ได้สุดยอดมากฮะ เรียกว่าประกาศได้ดีกว่าผู้ใหญ่หลายคนด้วยซ้ำไปนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นพระเจ้าได้ใช้ชีวิตของเขานะครับอันนี้ก็เป็นน้องมานาซึ่งก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในโครงการที่ผมกำลังสร้างชีวิตของเขาให้เขาได้เรียนรู้ได้ถูกพัฒนาในหลายๆด้าน รวมทั้งด้านการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับ และน้องอีกคนหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ลง ไปในโลกโซเชียลคนก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาได้แสดงออกถึงหัวใจของการเป็นนักประกาศ นั่นก็คือน้องปานนะครับน้องปาน ที่ซึ่งน้องเองก็เพิ่งเชื่อพระเจ้าได้6เดือนนะ6เดือนนั้นแต่น้องเป็นคนที่มีหัวใจรักพระเจ้ามาโบสถ์สม่ำเสมอนะแล้วก็มีใจอยากจะมีส่วนร่วมรับใช้นะวันที่เราไปประกาศกันน้องก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการประกาศที่สำคัญน้องได้ถือไมโครโฟนประกาศพูดเรื่องราวของพระเจ้าอย่างฉะฉานกล้าหาญนะฮะนี่คือน้องปาน นะครับ ทีมงานผมคนอื่นๆนะฮะที่เป็นระดับผู้นำระดับสมาชิก ทีมงานหลายๆคนนะ ซึ่งทีมผู้นำเขาก็พาสมาชิกพา ทีมงานเขาเนี่ยออกไป รับใช้พระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า นี่แหละครับ ก็เป็นภาพแห่งความน่าประทับใจ พี่น้องครับยังไงก็ตามย้ำอีกทีว่าการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเป็นวิธีที่จะช่วยคนให้ได้รับความรอดจริงๆครับเราคงทนไม่ได้ที่จะเห็นคนพินาศตกนรกบึงไฟโดยที่เขาไม่ได้รับความรอดเอาข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปสู่เขาเถอะครับเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขาที่เขาจะตัดสินใจแต่หน้าที่ของเราคือการเอาข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปให้เขาครับขอพระเจ้าอวยพรครับ